โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะอ่าวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับทางด้านของ Evo Juni และก็ตำนานจูนี่นะครับนะอ่าอันนี้ขอชี้แจงก่อนนะครับนะคือทุกวันอังคารกับวันศุกร์เนี่ยผมเนี่ยไปโรงเรียนเนาะอาจจะมาทำคลิปให้ช้าลงหน่อยนะครับนะโดยเฉพาะวันอังคารเพราะว่าวันอังคารผมเลิกห้าโมงครึ่งนะครับเนาะอาจจะต้องใช้เวลาหลังจากนั้นลงเนาะ ส่วนวันศุกร์เนี่ยผมเลิกประมาณบ่ายสามนะ โอเคครับเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาครับเนาะ เดี๋ยวเราไปพูดอีกทีนึงท้ายคลิปนะแล้วกันนะครับเนาะก็คือสรุปง่ายๆก็คือผมเนี่ยถ้ามีอีเวนต์วันอังคารกับวันศุกร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงตามเวลาอาจจะลงช้าหน่อยนะครับยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันก่อนดีกว่านะครับนะ Evo Juni นะครับนะ skill ที่หนึ่งนะครับทุกๆเมื่อเราได้รับโอกาสทอยเต๋านะครับนะโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างวิญญาณผีเสื้อในพื้นที่ของเราทั้งหมดแล้วก็เมื่อเราตกวิญญาณผีเสื้อเนี่ยจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งกับฝ่ายตรงข้ามที่เลือกโดยในตอนนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่เลือกแล้วเนี่ยมันจะทำการบังคับตัดไฟในพื้นที่ที่ตกก็คืออ่าสมมติเราสลับมันไม่เขียนว่าสลับตำแหน่งกับฝ่ายตรงข้ามเช่นถ้าฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่บนเมืองตัวเองอย่างเงี้ยมันจะทำการตัดพอเราทำการสลับที่เราจะไปอยู่บนแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมมันก็จะทำการบังคับตัดไฟเหมือนคล้ายๆกับตัวอาชานั่นเองนะครับนะอ่าแล้วก็ skill อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะจะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของเรานะครับนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังฟองนะครับแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อตก พื้นที่ของเรานะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองขั้น skill ที่สองนะครับเป็น skill ในการสร้างเมืองนะครับเมื่อก่อสร้างสามหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เด้งตำแหน่งที่ยืนไม่ติดบวกทีละสิบนะครับ แล้วก็อีก สองความสามารถสุดท้ายก็จะเป็นเมื่อ ฝ่ายตรงข้าม เมื่อใน turn ของเรานะครับตกพื้นที่ตัวเองโอกาสเปลี่ยน ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับนะอ๋อโอเคก็คือในใน turn ของเราถ้าเราไปตกเมืองตัวเองเนี่ยหรือพื้นที่ของเราเนี่ยโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนศัตรูที่อยู่ในแถวทั้งหมดให้กลายเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็อีก skill หนึ่งก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการบังคับย้ายและ skill ดักจับก็คือเป็น skill ของหมวกไทเทเนียมนั่นเองนะครับนะ อ่าส่วนทางด้านของอ่าตำนานจูน่าเอ้ยจูนี่นะครับนะพูดขอไปผิด ตำนานจูนี่นะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มมาเป็นขังฟองเจ็ดสิบแล้วก็แปนดิ้งเนี่ยก็จะเป็นสี่สิบห้านั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ การเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกเนี่ยเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถก่อนดีกว่านะครับนะ ความสามารถแรกนะครับความสามารถหุ่นกระบอกนะครับนะ หุ่นกระบอกเนี่ยเมื่อ อ่า เมื่อเราเมื่อฝ่ายตรงข้ามโดนเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบการบังคับย้ายและจ่ายค่าบันทางอะไรเนี่ย ไม่สามารถเปิดใช้งาน skill หุ่นกระบอกได้ ได้รับการโจมตีและจ่ายค่าบันทางหรือ เอ่อ กลับสู่รูปแบบเดิมใน turn ของตัวเองเดี๋ยวนะ แล้วก็มันเขียนนะครับว่าเอฟเฟกต์หุ่นกระบอกกับหุ่นไล่กาเนี่ยถ้าเราโดนเนี่ยมันจะถูก reset เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้ล่าสุดเช่นเราโดนหุ่นไล่กาก่อนแล้วมาโดนหุ่นกระบอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์หุ่นไล่กาเป็นหุ่นกระบอกทันทีนะครับนะอ่า และดูเหมือนเนี่ยมันจะเป็นแบบไม่สามารถเปิดใช้งาน skill ได้แล้วก็เมื่อเราโดนโจมตีหรือจ่ายค่าผ่านทางหรือกลับ มันจะหรือว่าจะกลับ หรือกลับสู่แบบเริ่มต้นเมื่อถึง turn ตัวเองก็คือเหมือนหุ่นไล่กานะครับนะคิดว่า skill น่าจะคล้ายๆกับหุ่นไล่กาเลยก็คือ มันจะ skill หาอะไร skill อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่ติดนะครับคือเราต้องจ่าย คือเราต้อง ต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อนหลังจากนั้นอ่ามันถึงจะกลับหรือว่าอีกกรณีก็คือกลับสู่ในรูปแบบเมื่อถึงของ turn เราเองนะครับนะ ไม่สามารถเปิดใช้งาน skill หุ่นกระบอกได้รับการโจมตี การโจมตีบังคับย้ายอะไรวะเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจนะอันนี้อันนี้ skill ผมยังงงๆอยู่นะ เขียนไม่ค่อยชัดผมหรือว่าผมไม่เข้าใจเองก็ไม่แน่เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของวิญญาณผีเสื้อดีกว่านะฮะวิญญาณผีเสื้อนะครับเนาะ landmark อ๋อ อืม ก็คือวิญญาณผีเสื้อนะครับนะถ้าเราไปตกนะครับนะ ไปตกบนวิญญาณผีเสื้อเนี่ยมันจะทำการอัปเกรด landmark อัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกวิญญาณผีเสื้อเนี่ย skill ก็จะไม่แสดงผลเนาะคล้ายๆกับพื้นที่เคที่อะไรแบบนั้นอะ เนาะความสามารถของ ไอการสร้างผีเสื้อนั่นเองนะครับก็คือถ้าเรามาทอยตกถ้าเรามาตกถ้าเราตกพื้นที่ผีเสื้อของเราเองนะครับนะมันจะเป็นการ สร้าง landmark นั่นเองนะครับนะส่วนถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมาตกเนี่ยมันจะฝ่ายตรงข้ามจะได้รับ debuff skill ไม่แสดงผลนะครับนะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับเปลี่ยนตำแหน่งนะอ่า มันความสามารถนี้มันจะเหมือนกับเอ่อการลอยไปหาฝ่ายตรงข้ามของอาชาเออฝ่ายความสามารถงานเต้นรำของอาชาอะไรแบบนี้เลยเนาะ อ่าก็คือเปลี่ยนตำแหน่งนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมีหลายคนอยู่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ย มันจะมีฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มคนเดียวเท่านั้นที่จะเคลื่อนย้ายเลยนะครับนะแล้วก็ อ๋อเราจะเคลื่อนย้ายก็ต่อเมื่อเราจะเคลื่อนย้ายหลังฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายตรงข้ามจะถูกย้ายมายังตำแหน่งเราก่อนหลังจากนั้นเราค่อยไปยังตำแหน่งฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับนะอ่า ก็คือเหมือนกับ skill เนี่ยอ่า อ๋อ มันเป็น skill โจมตีอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ combo กับ skill แรกนะครับนะ คือ พอเรามาตก พอเราสร้างอันนั้นนะอ่าสร้างวิญญาณผีเสื้อเนี่ยนะครับนะ พอเราสร้าง พอเราก่อ พอเราทอยเต่ามันก็จะทำการสร้างวิญญาณผีเสื้อในพื้นที่ของเราทั้งหมด พอเราไปตกวิญญาณผีเสื้อปั๊บ มันจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งของเรากับฝ่ายตรงข้าม เช่นเรายืนอยู่ช่องที่สาม ฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ช่องที่แปดพอเราตกผีเสื้อปั๊บ มันจะทำการเปลี่ยนเราไปอยู่ช่องที่แปด ส่วนฝ่ายตรงข้ามจะมาอยู่ช่องที่สามนั่นเองนะครับนะ อ่า แล้วก็จังหวะที่เราย้ายไปอยู่ช่องที่แปด ถ้าตรงนู้นมันเป็นเมือง มันเป็นเมืองของคนอื่นที่ไม่ใช่เมืองเราจะทำการตัดไฟทิ้งนั่นเองนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ คล้ายๆกับอาชานะ อาชาอันนี้มันลอยไปหาใช่ไหม แต่นี้มันเป็นการสลับตำสลับช่องยืนกันเฉยๆนะครับนะ อ่า โดยการโดยความสามารถที่เราความสามารถในการเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย มันจะไม่ได้รับผลกระทบจากการจำกัดการเคลื่อนย้ายนะครับนะอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีป้องกันป้องกันการโจมตีเราเนี่ย เราจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เคลื่อนย้ายไปนั่นเองนะครับนะ ก็น่าจะเป็นสไตล์คล้ายๆกับทางด้านอาชาอะไรแบบนี้นะครับนะแต่ว่า อันนี้เราไม่ต้องไปนั่งช้อนเขาอยู่อะไรแบบนั้นนะ คิดว่า skill ทั้งหมดก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดู buff กันหน่อยดีกว่านะ โอเคครับ วันนี้อาจจะอันนั้นหน่อยนะครับ พอดี เอ่อ มันเสียงมันค่อนข้างดังนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามหาดีกว่านะครับนะ วิธีการตามหาเนี่ยเก็บกระท่อมนะครับนะหนึ่งและสองแล้วก็เตาผิงหนึ่งและสองอย่างละสองชิ้น มาแลกรับเป็นทางด้านของผีเสื้อสีทอง S นะครับนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้จูน่านะครับ ก็ให้ตามหา A บวกหนึ่ง สอง สาม อย่างละสองชิ้น แล้วก็เก็บ S ทั้งหมดสามชิ้น ส่วนถ้าเกิดคุณอยากปิดตัวใหม่ล่าสุดทางด้านอีเวนต์นะครับเป็น Evo Juna เนี่ยก็ต้องเก็บ S ทั้งหมดห้าชิ้น ส่วน A บวกยังใช้สองชิ้น อย่างละสองชิ้นเหมือนเดิมนะครับ และถ้าเกิดคุณอยากได้ตำนานจูน่านะครับนะเอ้ยจูนี่ขออภัยครับนะผมจำผิด ถ้าเกิดคุณอยากได้ทางด้านของตำนานจูนี่นะครับนะ ก็ให้ไปเติมอันนี้มานะครับนะ ประมาณสามร้อยบาทนะ อยู่ในร้านค้านะครับนะ เป็นลูกแก้วอัญเชิญนั่นเองนะครับนะ ให้เติมมาแล้วก็ จะสามารถแลกรับเป็นทางด้านของตำนานจูนี่ได้นะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณเท่านี้นะครับนะอ่าแล้วก็อีเวนต์นี้น่าแจกทั้งหมด สามพัน หินเพชรนะครับนะ แล้วก็จะมี login ตามวันเวลาที่กำหนดจะสามจะได้รับตัวเช่ามาด้วยนะครับ เป็นวันเสาร์นี้นะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะได้รับเป็น Evo Chiel ส่วนทางด้านของวันอาทิตย์เนี่ยจะได้รับเป็น ตำนานอาร์เทมิสแล้วก็วันจันทร์จะเป็นของ Evo Saho นะครับนะ โดยแต่ละตัวเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่สามวันนะครับนะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลคาดว่าน่าจะประมาณเท่านี้นะครับเนาะยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ยังคอยอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับเนาะขอบคุณที่ยังติดตามยังคง ตาม ช่องผมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยอาจจะได้ลงคลิปน้อยลงแล้วก็ถี่น้อยลงนะครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมถ้าใครเปิดเทอมก็ขอให้โชคดีกับการเรียนนะครับนะ สอบให้ สอบให้ได้เกรดดีๆ อะไรประมาณนี้แหละนะโอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณเท่านี้นะครับนะ ใครปิดไม่ปิดยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้มีคนมาดูคลิปของเราเยอะๆนะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับนะ ช่วงนี้ช่วง ช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวรอ ส่วนคลิปอื่นๆนอกเหนือจากคลิปอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวยังคิดคอนเทนต์ไม่ออก <laughs> บอกตรงๆ แต่ว่าไอเดนเนี่ยจะลงเรื่อยๆนะ ส่วนไลน์ส่วน เกม อาร์ วี เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะลงให้วันอาทิตย์นี้นะครับนะอ่าสำหรับใครที่รอคลิป อาร์ วี ก็ฝากติดตามได้เลยนะครับ โอเค ทั้งหมดประมาณเท่านี้นะครับนะใครจะส่งก็ขอให้พ้นให้โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ก็ไปละครับบ๊ายบายและสวัสดีครับ